สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะจ้าวันนี้สาวพิกุลก็จะพามาทัวร์อันสวนผลไม้เนาะค่ะมาเก็บผลไม้สดๆจากต้นเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะจ้าว่าสาวพิกุลจะได้อะไรมั่งนะคะไปกันเลยจ้าอ่าพี่น้องสาวพิกุลพามาเก็บพลัมค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ่าพลัมสดๆจากต้นเลยเนาะค่ะดกมากค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ่า เก็บไปกินไปเนาะค่ะอิ่มแล้วจังไปจ่ายเงินเขานะคะพี่น้องค่ะมาเด้อจ้ามาเก็บพลัมนำกันค่ะจ้าพี่น้องพลัมดกๆเลยค่ะเมืองจ้า ดกคักดกแดงแล้วจ้า มึงจ้า โลละสองร้อยบาทเนาะค่ะพี่น้อง เขาเขามาเก็บเองค่ะเก็บไปกินไปแล้วก็อิ่มเนาะค่ะแล้วก็ซื้อโลเดียวก็พอค่ะพี่น้องเมืองบักแอปเปิลจ้า ผลไม้สดๆจากต้นเนาะค่ะ เมืองพี่น้องอันนี้ก็พลัมลูกเล็กเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่รักที่สะพามมาหนอลิทวันเฮีย เมืองพี่น้องลูกน้อยๆหนึ่ง จะเขินนี่ยัง I don't know พลัมมันเนาะ Oh, they're very little. ไป ได้ enough ก็ เมืองค่ะพี่น้องนี่ก็แอปเปิลเด้อจ้าพี่น้องจ้าเมืองค่ะ แดงๆเลยเนาะค่ะ เขามาผจญภัยทางนี้ก็ พลัมค่ะพี่น้องแอปเปิล สดๆจากต้นจ้า อันนี้ก็จะเป็นปลาแอปเปิลนะคะพี่น้องสาวพิกุลบอกเอาดอกจ้าแอปเปิลเพราะว่าสาวพิกุลกินเยอะแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นแพค่ะสวนแพเนาะค่ะอันนี้เขาก็สามารถเข้ามาเก็บเองได้เด้อจ้าพี่น้อง Darling there plum อันนี้ก็ต้นแพค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ้ะ เราสามารถเก็บได้เลยนะคะมันแล้วแต่จะสั่งเป็นกิโลเนาะค่ะอันนี้ก็แอปเปิลจ้ะพี่น้องจ้าเมืองจ้ะมีแต่ลูกใหญ่ๆได้พลัม เมืองจ้ะพี่น้องอันนี้ก็แอปเปิลอันนี้ก็แพรได้จ้ะ เมืองค่ะ ป้าดิดลูกพลัมเด้อพี่น้องเห็นว่าจ้ะ โอ้ยมันแสงส่องโอ้โห พลัมสดๆเลยจ้ะ
Look for the orange bag.
Oh, that what you can pick, yeah?
Yeah.
พี่น้องนี่พลัมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มึงค่ะดกมากเลยเด้อจ้ะพี่น้องมึง ป้าดพลัมไม่เป็นงามๆเนาะค่ะจ้าพี่น้องนี่ก็บักแอปเปิลเนาะค่ะพี่น้องมึงค่ะร่วงเต็มดินเลยเนาะจ้ะ มึงค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าอันที่เก็บได้คืออันที่มีถุงสีส้มเนาะค่ะ มึงจ้า ผลไม้สดๆจากต้น Can we pick them?
Yeah, I think so. They're ready. That's only if they don't want you to pick them if they're not ready.
They're very hard, is it? นี่จ้ะพี่น้อง สดๆจากต้น
Taste, try one.
Oh, this too old, is it?
Not sweet at all. เมืองจ่าพัมพี่น้อง สดๆจากต้นเลยเนาะค่ะ ดกคักดกแน่ Big Poppy walk down more should we? พลัมจ้าพลัม อันนี้เขาสามารถเก็บเองได้เลยจ้าพี่น้อง มีราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่อหย่างแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็แอปเปิลเนาะค่ะแอปเปิลหวานๆเลยจ้าพี่น้อง เมืองพลัมเต็มต้นเลยเนาะค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย เมืองจากผลไม้ล้นเต็มดินเนาะค่ะ อันนี้เก็บแล้วก็ไปสั่งเป็นกิโลเนาะค่ะพี่น้อง เมืองจ้ะ ดกมากๆเนาะค่ะพลัมเมืองสากุลชัยเมือง
Mm.
Yeah, quite big. เมืองจ้าพี่น้องสดๆจากต้นเลยจ้าพลัมเด้อจ้าพี่น้อง เก็บเองกินเองเนาะค่ะ โลนึงกับสองร้อยกว่าบาทเนาะจ้ะพี่น้อง หวานๆเลยค่ะ เก็บสดๆเลยค่ะ พี่น้องคะสามีไม่อยากเข้ากล้องนะคะเดี๋ยวผมจะเป็นคนเก็บเองแล้วไปดูกันค่ะพี่น้องคะ You pick, I take a video of you. แดงๆเลยนะคะพี่น้องมึง สดมากมาย พี่น้องมึงสาวเป็นคนจะกินวันนี้ นี่จ้ะเก็บสดๆกันเลย นี่จ้า มีแต่ลูกงามๆเนาะจ้ะเมืองจ้ะจ้ะพี่น้องพลัมสดๆจากต้นค่ะเมืองจ้ะสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ แซ่บหลายพี่น้อง เก็บไปกินไปเนาะจ้ะ <laughs> เก็บอิ่มแล้วจังไปจ่ายตังค์ แซ่บหลายสวนผลไม้เขาเจ้าใหญ่มากพี่น้อง
Raspberries.
This is raspberry.
Yeah.
We look up there, should we? We don't know what, and then turn to the car.
Okay.
อันนี้ raspberry ค่ะพี่น้องค่ะมึงจ้ะ เป็นสวนๆเลยเนาะค่ะ แบ่งเป็นลกไผ่ลกมัน อันนี้ก็แอปเปิลอันที่เขาเอาหอยไว้สีส้มๆคือมันเก็บได้แล้วเนาะค่ะ มึงหล่นทิ้งกับพ้องกันเนาะค่ะ สาวกุลเก็บพลัมไม่ได้หน่วยใหญ่ มึงพี่น้องพลัมดกเต็มต้นเลยเนาะค่ะ หลายค่ะหลายแน่พี่น้องเอ้ย เมืองหล่นเต็มดินเลย นี่จ้ะเมืองเขาเห็ดเป็นลอกๆงามคือหยังจ้ะพี่น้อง สาวกุลก็อยากเก็บแต่พลัมนี่แหละจ้ะ ก็เลยให้สามีมา พามาเนาะจ้ะ เมืองพี่น้องนี่ต้นพลัม ดกๆเลยค่ะ คุณนะพี่น้องเมืองพลัม โอ้โห ดกมากค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ราสเบอร์รี่เนาะค่ะพี่น้องจ้ามึง เป็นสัดเป็นส่วน มึง เขาเก็บกินกันได้เด้อจ้ะนี่ มึงค่ะพี่น้องแดงๆเลย ยังไงจ้ะกินเลยเนาะค่ะพี่น้อง หวาน หวานหวานหวาน นี่จ้ะอยู่เมืองนอกเขาก็มาเก็บแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องเมืองเขาเฮ็ดเป็นแถวแถวลอกๆไปเนาะค่ะ อู้ this what I like, what you call green green grape, whatever. อันนี้มันแซ่บได้จ้ะพี่น้อง ใช่บันไป turn that. Oh, those hundreds of plum there, I think. Is that คุณพี่น้องปลาพัมทั้งคุณอันนี้ก็ปลาแอปเปิลจ้ะปลาสวนเขาใหญ่อีหลีสิบไร่ได้อยู่อันนี้ หลายคักจ้ะ Yeah, we can turn here to the car, should we? คุณพี่น้องสวนเขายาวไปพูนแต่ว่าสาวคุณมาย่างเหมือนเราเนาะค่ะย่างแค่นี้แหละค่ะพัมได้จ้ะพี่น้องเนี่ยเนาะกำลังจะสุกแล้วเนาะค่ะ เก็บเดินไปเก็บกินไปพี่น้องจากผลไม้ดกมากอู้คุณน่ะสุกเต็มต้นเลยนี่ค่ะว้าสุดยอดเลยพี่น้องจ้ามึงจ้ะทำเด้อจ้ะพี่น้องพันธุ์สีเหลืองค่ะพี่น้องค่ะดกคักเลยสาวกุลก็เดินทายไปกินไปเนาะค่ะ อันนี้ก็แพ้จ้าปาดแพ้พันธุ์นี่อย่างมันคือมันใหญ่คักแท้พี่น้องมึงในคักใหญ่เนี่ยเนาะจ้ะแพ้เนี่ยจะแซ่บมากเลยพี่น้องมึงจ้ะทั้งหวานทั้งแซ่บโอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องมึงค่ะสุดยอดเลยเนาะจ้ะแพ้เบลอเบลาเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ราสเบอร์รี่เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเมืองจ๋าสดๆแดงๆเลยเนาะค่ะหวานด้วยเด้อจ้าพี่น้องมึงหวานหวานแดงๆเลยค่ะพี่น้องมันเป็นต้นแบบนี้เนาะค่ะ นี่จ้ามีแต่ลูกงามๆเลยเนาะค่ะพี่น้องราสเบอร์รี่เนาะค่ะนี่ก็ปลาเพิ่นพี่น้องมึงยาวไปเลยเนาะค่ะให้แต่เฮามีแฮงยางเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามึงจ้า